หนึ่งสองสามสี่ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาโยมปีชานะครับ
เอาเข้ามาได้
ผู้มา ตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ ให้มาดูอาคาร คลินิกสันติสุขวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงนี้นะครับไว้ดูแลผู้ป่วยนะครับ จะเป็นครูบาอาจารย์หรือแม่ขาวแม่ชีนะครับ
แล้วยานี่ทางทางโรงพยาบาลสนับสนุน ส่วนหนึ่งครับหรือว่า
ทาง
ทาง
ก็ทางโรงพยาบาลส่วนหนึ่งแล้วก็ทางญาติโยมมาถวาย
โรงพยาบาลบ้าง ญาติโยมมาถวายบ้าง แล้วก็มีคุณหมออัญชลีนะครับมาดูแลนะครับ
เวลาไม่สบายเตียง ติดเตียงก็ห้องนี้ติดแอร์ให้อะไรให้ด้วยเรียบร้อย
อันนี้เป็นห้องสมุดไปด้วยเลยนะครับ
อันนี้ก็อยู่ในตัว
มีหนังสือ
หนังสือเยอะ
ครับ
หนังสือเยอะ
จำนวนก็ฝ่ายจะทำเป็นประชาสัมพันธ์
ครับ
ก็เลยทำตู้ทำอะไรไว้
ครับ
เข้าไปดูโบสถ์ตรงนี้
ครับครับ ผมมาหลายครั้งก็ไม่ได้เคยได้เข้าไปเลยนะครับ
วันนั้นเสียดายที่คณะมาไม่ได้ทำเที่ยว
โอ้ย นะครับ
ครับ
คุณโยมปีชามาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะครับ <laughs> เด้อนะครับ
ยังเลยครับ
ไปแต่ที่อื่นนะครับ พอดีมีหลายที่ให้ได้ดูนะครับ ก็เลย นะครับ ยังไม่ได้มาตรงนี้ <laughs> แต่ค่อนข้างจะมืดนะครับ ด้านในนะครับ
ห่วยต้องเทิงเป็นเปิดบ่รู้
ย่านบ่เปิดอยู่ครับ แต่เห็นอาจารย์มหาวิเชียรเพิ่นมาดูแลอยู่ครับ แต่เก่ายามกลางคืน
อาจารย์มหาขึ้นไปก่อนไป
ทั้งเทิงบ่ครับ
เปิดเข้าได้บ่ต้องเทิง
เดี๋ยวผมสิไปตรวจให้ครับ
อ่า